สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ หลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ในคืนวันพฤหัสเวลาตีสามสิบห้านาทีท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองโดยทางสเปอร์เนี่ยเป็นฝ่ายที่ออกนำไปได้ก่อนอีกแล้วนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรก แต่ก็โดนทางเวสต์แฮมทีมเยือนเนี่ยมายิงสองลูกรวดในช่วงครึ่งเวลาหลัง แล้วก็สเปอร์สุดท้ายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอีกครั้งหนึ่งในเกมวันนี้นะครับเป็นการที่สเปอร์เนี่ยไม่ชนะในเกมลีก ห้า เกมติดต่อกันด้วยนะครับ สถานการณ์เนี่ยเป็นช่วงขาลงเต็มตัวจริงๆสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงนี้นะครับ ในรายละเอียดของเกมวันนี้มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย สิบเอ็ด ตัวจริงในวันนี้ฝั่งสเปอร์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจูลิโมวิคคาริโอกองหลังสี่คนมีเบนเดวิสจับคู่คริสเตียนโรเมโรแบ็กซ้ายเดสตินีอูโดกี้แบ็กขวาเปโดรปอโรกองกลางสามคนมีเปียร์มีอิมิลฮอยเบียจับคู่อิบิซูมากองกลางตัวรุกเจโอนี่โรเซลโซปีกซ้ายเบนนานจอห์นสันปีกขวาเดยานคูลูเซฟสกี้ส่วนศูนย์หน้าต่อเป้าเป็นซอนฮึงมินนะครับเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งนะครับสำหรับสเปอร์จากเกมลีกนัดล่าสุดที่ไปเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้มาที่บ้านนะครับก็สามต่อสามวันนี้ก็ได้โรเมโรกลับมาจากโทษแบนนะครับโดยลงเล่นแทนเอเมอร์สันโรเยลที่ถือว่าเล่นเซนเตอร์จำเป็นมาสองเกมแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของฮอยเบียนะครับได้ลงเล่นแทนไบรอันคิวนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ฟอร์มไม่ดีในเกมที่แล้วนะครับสำหรับไบรอันคิวก็เลยโดน drop ไปแล้วก็ฮอยเบียเนี่ยถือว่ากลับมาเล่นตรงกลางแทนนะครับแล้วก็ขยับตำแหน่งหมุนเอานิดหน่อยก็จอห์นสันเนี่ยกลับมาเล่นทางปีกซ้ายคูลูเซฟกี้วันนั้นเล่นกลางรุกก็มาเป็นปีกขวาแล้วก็ขยับโรเซลโซเนี่ยมาเป็นกลางรุกที่ถนัดนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูลูคัสฟาเบียนสกี้กองหลังสี่คนมีนายเยฟอาแกตจับคู่เคิร์ตซูมาแบ็กซ้ายเอเมอร์สันพอลเมรี่แบ็กขวาวาดิเมียร์ซูฟาวกองกลางสามคนมีเอสซานโอเรสจับคู่โทมัสซูเชกกองกลางตัวรุกเจมส์วัตเพลาปีกซ้ายลูคัสปาเคต้าปีกขวาจารอดโบเว่นส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งจากเกมลีกนัดล่าสุดนะครับวันนี้ก็ทางอัลฟองเซ่ อาเรโอล่าผู้รักษาประตูมีการบาดเจ็บข้อมือนะครับก็เลยมือสองมาได้รับโอกาสแทนเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้ส่วนหนึ่งตำแหน่งเนี่ยเป็นทางเคิร์ตซูมากลับมามีชื่อเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยมีปัญหานอกสนามไปนะครับก็เลยไม่มีชื่อเลยวันนี้ก็กลับมาแทนที่ทางด้านของมาฟโรปานอสกองหลังชาวกรีซนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกถือว่าเป็นเกมที่ทางฝั่งสเปอร์ครองบอลได้มากกว่าแล้วก็การสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกเนี่ยมีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นรับรับลึกเกินไปด้วยนะครับก็ความจริงเนี่ยพวกเขาก็มักจะเป็นทีมที่เล่นสไตล์แบบนี้อยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยก็สวนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ด้วยนะครับเลยดูจะเป็นการตั้งรับไปซะอย่างเดียวเลยก็ในแง่ของจังหวะที่น่าสนใจในช่วงครึ่งเวลาแรกก็จะมีของสเปอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่คัดมาสามครั้งที่ถือว่าอันตรายก็จะเป็นครั้งแรกนาทีสิบเอ็ดเป็นจังหวะที่นำไปสู่ประตูเลยของสเปอร์ก็คือจังหวะเตะมุมเป็นปอโร่นะครับได้เปิดมาแล้วก็โรเมโรหม่งลูกนี้เข้าไปก็เป็นประตูขึ้นนำปลดล็อกของสเปอร์ได้ในเกมวันนี้จากลูกนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นนาทีที่สามสิบสี่นะครับเป็นโลเซลโซเนี่ยมีจังหวะยิงถือว่าจังหวะนี้สเปอร์ฉวยโอกาสได้จากการที่ปาเกต้าเนี่ยเจ็บต้องออกไปนะครับเวสต์แฮมเหลือสิบตัวแล้วก็สเปอร์ได้ยิงตรงนี้แต่ก็ฟาเบนสกี้เซฟลูกนี้ช่วยทีมเอาไว้ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งครั้งที่น่าสนใจของทางสเปอร์เป็นช่วงทดเวลาเลย สี่สิบห้าบวกสอง ซูม่าเนี่ยถือว่าเซฟลูกเปิดของทางโลเซลโซทางฝั่งซ้ายมาได้เลยนะครับเพราะว่า ซอนเนี่ยถือว่ารอช้าจ่อๆแล้วจังหวะนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าสเปอร์ สองศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยก็น่าจะลงมาครึ่งหลังเกมเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่ทำให้สเปอร์ก็ยังไว้เนื้อเชื่อใจอะไรไม่ได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็จะมีจังหวะที่ดูอันตรายเนี่ยครั้งเดียวเท่านั้นในช่วงครึ่งเวลาแรกเป็นจังหวะนาทีที่ สี่สิบสามคูดุสเบียดชนะเบนเดวิสได้นะครับแล้วก็เปิดลูกนี้เข้าไปเป็นทางด้านของปาเกต้าที่มงออกเสาไปแบบน่าเสียดายเลยเพราะว่านานๆจะได้ขึ้นมาทีสำหรับทางฝั่งเวสต์แฮมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมของสเปอร์ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสิ่งที่ดูจะเป็นปัญหาก็คือเรื่องของ ความเฉียบคมในแดนข้างหน้านะครับเพราะว่าการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยแต่ก็ความเข้ากันรวมไปถึงการตัดสินใจต่างๆเนี่ยของทั้งเบรนนันจอห์นสันโยวานนี่โลเซลโซเนี่ยก็จะเป็นสองคนที่ถือว่าลงเล่นแทนทางด้านของริชาร์ลิสันแล้วก็แมดดิสันที่เจ็บในช่วง ต้นฤดูกาลไปนะครับถ้าเป็นชุดนั้นในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยจะดูมีความเข้ากันมากกว่านี้นะครับแต่พอเป็นชุดนี้เนี่ยก็ต้องพยายามทนใช้ต่อไปก่อนซึ่งครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นครึ่งที่สองคนนี้เนี่ยดูจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็คูลูเซฟสกี้กับซอนเนี่ยพอมาเชื่อมกับสองคนนี้ไม่ได้ก็เริ่มจะไปเองในช่วงท้ายแล้วก็ดูจะไม่ค่อยเข้ากันเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกของเกมรุกเนี่ยก็ดูจะขาดประสิทธิภาพไปนะครับถ้าดูในภาพรวมก็ตรงนี้เป็นจุดที่สเปอร์ครึ่งแรกไม่ work แล้วก็เป็นอันว่าจบครึ่งแรกนะครับเกมวันนี้ก็เป็นฝั่งสเปอร์นะครับที่ถือว่าออกนำจากลูกนิ่งไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งสเปอร์ลงมาก็ยังคงพยายามจะดาหน้าบุกอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมเลยแต่ถือว่าโอกาสที่สร้างสรรค์ได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยค่อนข้างมีน้อยไปกว่าครึ่งแรกพอสมควรแล้วก็โอกาสยิงจะๆเนี่ยถือว่าดูเล่นไปเล่นมาแล้วก็ดูจะตื้อๆไปเองนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยที่ปรับในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยแล้วก็การเล่นบอล direct ที่มีประสิทธิภาพกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกกลับมาแล้วก็มาเป็นฝ่ายที่พลิกแซงไปสำเร็จในเกมวันนี้นะครับก็มาเริ่มกันจากจังหวะนาทีที่ห้าสิบเอ็ดก่อนนะครับลงมาเนี่ยก็เป็นจังหวะคูดุสนะครับลองยิงไกลเข้าไปเลยนะครับจัดบอลเนี่ยไปแฉลบกองหลังสองคนของสเปอร์เลยทั้งคริสเตียนโรเมโรแล้วก็เบนเดวิสสุดท้ายเนี่ยบอลไปเข้าทางสตรัทโบเว่นนะครับก็ได้ซ้ำในจังหวะนี้เข้าไปก็ตีเสมอสำเร็จจากตรงนี้ไปแล้วก็เกมสเปอร์เนี่ยก็ช็อตไปเลยหลังนั้นเนี่ยก็ถือว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยมาปลดล็อกลูกที่สองได้จากจังหวะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยไปแจกกันเองนะครับจากเดสตินีอูโดกี้ถือว่าคืนหลังสั้นไปนะครับจังหวะนี้วิคาริโอเนี่ยก็ต้องเอาบอลมาชกออกมาชกนะครับก็กลายเป็นว่าบอลเนี่ยไปเข้าทางวัดพร้าวนะครับแล้วยิงแซงลูกนี้ไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งก็จังหวะนี้ต้องชมโบเว่นด้วยนะครับที่บีบทางวิคาริโอเนี่ยทำให้ดูจะตัดสินใจในจังหวะชกออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ถือว่าได้เครดิตไปส่วนหนึ่งสำหรับโบเว่นในตรงนี้นะครับ ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับเป็นอันว่าทางฝั่งสเปอร์ที่ออกนำไปก่อนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอีกแล้วนะครับก็วันนี้เปิดบ้านแพ้กับทางเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับสรุปภาพรวมเป็นรายทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งสเปอร์เจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาต้องพ่ายแพ้ไปในวันนี้แล้วก็ห้าเกมหลังสุดในฟุตบอลลีกก็ยังคงไร้ชัยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยแบ่งเป็นการแพ้สี่เกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมก็สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเป็นขาลงสำหรับทางสเปอร์เลยนะครับหลังจากที่แพ้เชลซีมาเนี่ยโมเมนตัมทีมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าขาด กำลังสำคัญอะไรในวันนั้นไปค่อนข้างเยอะ ก็หลักๆเลยนะครับวันนี้สิ่งที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพในเกมรุกนะครับครึ่งแรกเนี่ยถือว่าทำการสร้างสรรค์โอกาสได้ดีแต่ก็ความคมเนี่ยแหละครับหายไปเยอะเลยแล้วก็ครึ่งหลังลงมาเนี่ยเกมค่อนข้างจะช็อตไปกว่าครึ่งแรกพอสมควรเลยแล้วเกมบุกเนี่ยค่อนข้างตื้อตันไปสุดท้ายเนี่ยก็มาเร่งเพิ่มไม่ได้แล้วก็ยิงประตูที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแค่ครึ่งแรกนะครับที่สเปอร์ทำได้ซึ่งก็มาจากลูกนิ่งด้วยนะครับไม่ใช่ open play ก็เห็นได้ชัดเลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยหายไปจริงๆนะครับส่วนจุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เหมือนกับเป็นโมเมนตัมขาลงนะครับแต่ละทีมเนี่ยเวลาอยู่ในช่วงแบบนี้ผู้เล่นจะมีความผิดพลาดส่วนตัวให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างวันกับแมนซิตี้เนี่ยบิสซูมาก็ไปเล่นยากแล้วก็พลาดจนเสียประตูนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นคิวของเดสตินี อูโดกี้บ้างนะครับที่เป็นคนพลาดแล้วก็นำไปสู่การเสียประตูนะครับทีมที่ถือว่าโมเมนตัมกำลังแย่ๆเนี่ยจะมีจังหวะอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังคงมีอยู่ก็แก้ไม่ได้นะครับจุดแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้เสมอเวลาเจอฟอร์มแย่ๆแบบนี้นะครับส่วนจุดต่อมานะครับจุดที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ squad depth นะครับในวันนี้เรื่องของการแก้เกมอันเก้ก็ตามยถากรรมไปนะครับแต่ละชุดที่ลงมาก็มีทั้งตัวที่ใช้ได้ตัวที่หายกลับมาแล้วก็ตัวที่แบบเป็นสภาพหมดสภาพไปแล้วนะครับก็ตาม squad ที่มีนะครับสเปอร์ก็เป็นจุดที่พูดกันในช่วงต้นฤดูกาลแล้วว่าการยืนระยะลุ้นแชมป์ของสเปอร์เนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่า squad ไม่ได้ใหญ่มากอย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ในช่วงห้าเกมหลังๆที่ผ่านมาตั้งแต่เกมกับเชลซีเนี่ยตัวสำรองที่ลงมาก็ทำหน้าที่ไม่ทดแทนไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรจิโอนี่ดิเอ่อไม่ใช่ดิลอเรนโซนะครับนั่นนาโปลีขออภัยโจนี่โลเซลโซนะครับอ่านั่นแหละครับเป็นตัวกองกลางตัวรุกก็ถือว่าทดแทนตรงแมตติสันเนี่ยคนละชั้นเลยนะครับความห่างของระดับการเล่นแล้วก็ทางเบนนันจอห์นสันเนี่ยก็โยกเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะครับหาตำแหน่งที่ดีที่สุดให้เขาไม่ได้สักทีก็ดูจะฟอร์มเนี่ยก็ทดแทนไม่ได้เหมือนกันนะครับกับทางริชาริสันเนี่ยริชาริสันเล่นยังดูโอเคกว่าก็เพิ่งกลับมาได้วันนี้ริชาริสันลงมาเนี่ยก็ดูจะวืดวืดเอ่อมีความหวือหวานะครับแต่ก็ยังเวลาจะน้อยเกินไปในวันนี้นะครับองค์รวมทีมก็ดูจะ drop ไปด้วยก็จะว่าอะไรเขามากไม่ได้ส่วนทางปาปซาเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมาวันนี้เหมือนกันนะครับลงในช่วงท้ายเวลาก็น้อยเกินไปแล้วส่วนประเภทที่เป็นเหมือนจะ deadwood แล้วก็แบบโอลิเวอร์สคิปอะไรพวกนี้นะครับกับไบอันคิวก็จะหวังพึ่งจากสองคนนี้เนี่ยก็ยากนะครับว่ากันตรงๆแล้วก็อเลโฮเวลิสตัวสำรองอีกชุดหนึ่งที่ลงมาตอนสุดท้ายเนี่ยก็ดาวรุ่งนะครับคาดหวังอะไรไม่ได้เหมือนกันก็เห็นได้ชัด squad depth จริงๆนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยจุดที่สามของสเปอร์ที่ ทำให้มันฟอร์ม drop ลงช่วงหลังนี้นะครับส่วนก็อีกหนึ่งอย่างเลยเนี่ยที่ขอยกมาพูดก็จะแมดดิสันนะครับเป็นประเด็นสุดท้ายของสเปอร์ก็ ถือว่าคิดถึงเขาสุดๆนะครับเวลานี้ของสเปอร์เนี่ยก็ช่วงต้นฤดูกาลถ้าอะไรนึกอะไรไม่ออกแมดดิสันเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสให้ได้เสมอนะครับก็พอไม่มีเขาแล้วไม่ว่าจะใครมาเล่นนะครับหลายๆเกมเนี่ยอันเก้ปรับแล้วเป็น สี่ สาม สาม บ้าง สี่ สอง สาม หนึ่ง เอาโลเซลโซเล่นบ้างเอาคูลูเซฟสกี้มาลองยืนกลางรุกบ้างก็ยังดูไม่มีใครที่ลงตัวนะตรงนี้เลยนะครับก็ต้องทู่ซีใช้ ทีม squad ชุดนี้ไปยาวๆนะครับจนกว่าจะมกราเนี่ยก็คงจะต้องมีการเสริมทัพกันละครับไม่งั้นก็น่าจะเหนื่อยหนักๆนะครับแม้แต่พื้นที่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยยังเหนื่อยเลยนะครับถ้าสภาพทีมแมดิสันยังไม่หายเจ็บกลับมาอะไรแบบนี้นะครับสำหรับทางฝั่งสเปอร์มากันที่ฝั่งเวสต์แฮมทีมเยือนในวันนี้กันบ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะไปได้นะครับเป็นสี่เกมหลังสุดในลีกเนี่ยเขาชนะไปได้สามแล้วก็เสมอหนึ่งเลยนะครับก็เงียบๆแต่มาเรื่อยๆนะครับสำหรับเวสต์แฮมเนี่ยก็ถือว่าสวิงไปสวิงมานะครับสำหรับฟอร์มพวกเขาเนี่ยช่วงต้นถือว่ามาดีแล้วก็เพิ่งมาแผ่วในช่วงประมาณเกมที่เก้าถึงเกมที่สิบเอ็ดเนี่ยมีแพ้สามเกมติดกันแล้วก็มากลับมาอีกแล้วนะครับในช่วงเบรกนี้เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยจุดหลักๆเลยที่ทำให้กลับมาได้นะครับก็เป็นเรื่องของการแก้เกมในช่วงพักครึ่งนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่าเล่นไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่าเล่นดูจะเป็นเชิงเล่นลับมากเกินไปหน่อยแล้วก็สวนไม่ค่อยขึ้นด้วยครึ่งหลังเนี่ยพอแก้มาแล้วนะครับเกมรุกในจังหวะบอล direct พอมีน้อยจังหวะลงแล้วก็ถือว่าลองมีการยิงไกลอะไรไปมากขึ้นเนี่ยสุดท้ายมันทำได้จริงๆนะครับบอลพวกเขาเนี่ยก็ไปแฉลบกองหลังแล้วก็ทางโบเว่นมาบอลมาเข้าทางเขาแบบสุดๆจริงๆมีเฮงมาเกี่ยวข้องนะจังหวะนี้ก็ถือว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเล่นรับ compact ในแดนกลางได้ดีแล้วสุดท้ายพอเกมครึ่งหลังความสุเกมสวนกลับมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับทางฝั่งสเปอร์เนี่ยเล่นไปเล่นมามันก็เกร็งไปเองแล้วก็มาพลาดสุดท้ายเราเราก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็มาปิด สองหนึ่ง ท้ายเกมได้นะครับก็สุดยอดเลยเวสต์แฮมวันนี้ต้องชมมอยไปนะครับในการแก้เกม ก็ทำให้จบเกมนะครับสถานการณ์ตารางคะแนนวันนี้นะครับทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่เก้าขอขออภัยนะครับอยู่ที่เก้าอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นการการันตีอีกนะครับทิ้งห่างทางเชลซีเนี่ยห้าคะแนนนะครับอ๋อเป็นการเปิดช่องห่างคะแนนมากขึ้นแล้วก็ ทางสเปอร์เนี่ยถือว่าก็ทำให้สถานการณ์ top four เนี่ยดูจะนัวมากขึ้นนะครับแล้วแต้มเท่าแมนยูแล้วณเวลานี้นะครับก็แมนยูเนี่ยเพิ่งมาดีในช่วงหลังๆมาที่โปรแกรมเนี่ยเริ่มจะง่ายก็ถือว่าทำให้พื้นที่สนุกเลยเวลานี้เพราะวันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยก็แพ้ทางเอเวอร์ตันด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยผู้เล่นเข้ากรอบเป็นเข้าเกลียบเลยนะเวลานี้ก็มาดูกันยาวๆนะครับ top four top five ปีนี้เนี่ยก็ลุ้นกันสนุกเลยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าวิลล่าเนี่ยจะมี การ drop ลงมาบ้างไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้วิลล่าเนี่ยยังไม่ดูมีช่วงขาลงแบบชัดเจนสักเท่าไหร่นักนะครับก็ดูกันยาวๆนะครับสถานการณ์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้สุดมันแน่นอนครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ